เห็นไหมครับ
อ๋ออันนี้อาจารย์ต้าบาร์เบอร์นะครับ
ครับเลย
อาจารย์ต้าบาร์เบอร์ได้
นี่ให้ผมมา
ให้ ผ้าคลุมสวยมากอาจารย์ก็ใช้บ่อยอยู่นะแล้วก็อันนี้
ผ้าคลุม แล้วก็ นี่ ตาบาร์เบอร์โลโก้เขา
โลโก้ต้าบาร์เบอร์
ก็ให้มา
แล้วก็ ปัตเตอร์เลียน
ปัตเตอร์เลียน
ที่ตัดอาจารย์อ้อนก็ใช้ตัดตลอดเลยนะของอาจารย์ต้าบาร์เบอร์ กี่อันกี่อัน
สองตัว สองตัวนี่แหละ
โอ้อาจารย์ต้าให้มาสองตัวเลยขอบคุณมากๆเลยนะ
ราคาไม่ธรรมดานะเนี่ยเขาติดตรามาพร้อมเลย
ติดตาโลโก้แล้วเขารับฟันมาเรียบร้อยแล้วของอาจารย์ต้าบาร์เบอร์ดีอย่างคือรับฟันแต่งมาแล้วอย่างนี้เราสามารถใช้ได้เลย
นี่ ครับ แต่งมาดีใช้ดี ครับผม
เพราะปกติถ้าเราซื้อทั่วไป ก็คือเราจะต้องไปแต่งฟันเอาเองใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราไปต้องแต่งฟัน
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งของที่เขาสั่งให้มา ก็คือเคมาย
เคมายของใครสั่งให้มา
ครับ อันนี้เขาก็ให้มาเป็นกล่องเขา
เป็นกล่องใช่ไหม
ครับอันนี้ตัวเขา
อ๋อนี่เป็นตัวนี้ใช่ไหม
นี่ตัวเขา ครับตัวเก่าเดิมที่เราทำสวิต
อ๋อตัวเก่าเดิมเนาะโอเคโอเค
ครับนี่คือ
ครับ เยี่ยมมากเลยนี่ร้านอาจารย์อ้อนกันงา
ครับผม
ตอนนี้ก็เสียภาษีถูกต้องแล้วไม่ต้องกลัวแล้วเนาะไม่ต้องกลัวอะไรเสียภาษีถูกต้องแล้วนะครับ
ถูกต้อง ตามกฎหมายครับ ครับผม อันนี้คือร้านทองอ้อนทีนี้คุณวันชัยจะว่าไงก็ว่ามาคือสวัสดีชาวเน็ตวันดีปีใหม่
นี่ครับ สวัสดีปีใหม่ไทย
สุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ